ตู่ นพพล อัปเดตสุขภาพของปรียานุช จากเดินไม่ได้ สอง ปี กอดคือการส่งพลังของคู่ชีวิต นักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือ ผู้จัดละครและผู้กำกับ อาตู่ นพพล นานๆจะได้มาเผยเรื่องราวชีวิตล่าสุด มาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ นอกจากเผยสาเหตุย้ายช่อง บริษัทถึงขั้นวิกฤต ยังได้เผยถึงคู่ชีวิตที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตลอด อย่างนุช ปรียานุช ปานประดับ ด้วยความประทับใจภรรยาด้วยมีช่วงเปลี่ยนถ่ายเกิดเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรง ตอนนั้นกับบริษัทหนักเหมือนกันแทบจะล้มเลย เราก็เสียใจมาก เมื่อเวลาผ่านไปเราได้คนรอบข้างที่ดี ได้คู่ชีวิตที่ดีอย่างพี่นุช เราคุยกันจับมือกันสู้ต่อ เราต้องทำใจให้นิ่งที่สุด เพื่อไม่ให้ทุกอย่างมันยิ่งหนักหนาสาหัสมากกว่านั้นอาตู่เกิดมาพ่อแม่เป็นนักแสดง เป็นนักพากย์อยู่ในวงการแล้ว เราเลยรู้จักนักแสดงทั้งหมด รู้จักเหตุการณ์ในวงการทั้งหมด เคยเห็นมาแล้ว คนที่อยู่สูงสุดลงมาอยู่ต่ำสุด กับต่ำสุดไปสู่สูงสุดชีวิตเขาเป็นยังไง เป็นบทเรียนให้ได้จำมาสอนตัวเอง แม่ไม่เคยสอนการแสดงเลย แต่แม่จะสอนการใช้ชีวิตการเป็นนักแสดง เราเตรียมใจได้ ทำใจได้เวลามีปัญหา คนข้างกายคือนุช ปรียานุชภรรยา ได้ให้กำลังใจยังไงให้ต่อสู้ชีวิตต่อไป โดยอาตู่เผยว่า สองคนช่วยกัน ต่างคนต่างช่วยกัน เพราะถ้ามีอะไรมากระทบเข้ามาในงานบริษัท หมายถึงกระทบทั้งคู่ พี่นุชเขาเป็นผู้หญิงที่สู้ ไม่งั้นเขาจะไม่ถึงตรงนี้แหละ เขาสู้กับการเจ็บไข้ได้ป่วยของเขาทั้งหลาย เขาก็สู้มาเป็นเวลานานหลายปี เวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เราหันหน้าเข้าหา คุยกันและแก้ปัญหากันยังไง ต่างก็เป็นกำลังใจให้กัน ถามต่ออีกว่าอัปเดตอาการป่วยของภรรยาเป็นยังไง อาตู่ได้เผยว่าดีสุขภาพสมบูรณ์ขึ้นมาก จากที่เคยเดินไม่ได้อยู่สองปี ไปรักษาชีวิตต้องอยู่กับรถเข็น จนกระทั่งเดินได้ ตอนนี้ขยับตัวเร็วเกินไป ความที่เธอพลังเยอะไม่ค่อยระวังเท่าไหร่ ต้องคอยดึงๆไว้บ้าง ก็ดีขึ้นมากๆเลยตอนนี้ การได้อยู่ใกล้ชิดกัน ได้กอดกัน มันคือการส่งพลังซึ่งกันและกันอาตู่ยังวางแผนเกษียณ ย้ายไปอยู่จังหวัดเชียงรายถาวรด้วย อีก สามสี่ ปี เริ่มถอยจากการเป็นผู้จัด ผู้กำกับ แรงเริ่มถอย เหมือนรู้ตัวดีว่าสังขารเราเป็นยังไง เมื่อไรถึงเลขเจ็ดก็ถอยได้แล้ว แต่เรื่องการแสดงไม่หยุดแน่นอน ยังไงก็ยังชอบงานแสดงอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด